เฮ็ดของ ขายซื้อข้าวเอาไว้
หึ
ซื้อข้าวเอาไว้
เฮ็ดกองขาย
โดย
แล้วก็ซื้อข้าวมาไว้
โดย ยาขาด
อ๋อ อืมทุกมื้อนี่ก็ซื้อข้าวบ่
โดย ก็ซื้ออยู่ แต่ว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นซื้อมาให้ ก็เลยว่าบางทีก็เอาไปเฮ็ดแนวอื่น
โอ
เด้
้ โดยพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือพี่น้องทางต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญเผย Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะเอาพบพ้อกับช่องบ่าวบุญเผยมื้อนี้ก็อยู่ที่ อ่า ต้นหน้าอ่า เพื่อนหรือว่ารั้วบ้านของน้องนุ่งเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเพิ่นใส่ลักหัว อ่าก็ เสร็จแล้วทางหน้าเนาะ อ่าเพราะว่า คุ้งหรือว่าจอดกับหัวของทั้งน้องเดือนเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ โดยโดยโดยพี่น้องเลย ฮะตอนนี้ก็สิมาฮอดจอดถึงแล้วก็ สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปอ่าทักทายสบายดีกับทั้งน้องนุ่งเพิ่นอ่าสะก่อนพี่น้องเลยเนาะว่าทั้งน้องนุ่งเพิ่นอ่าอยู่บ่มื้อนี้เพราะว่าว่าเพิ่นเผยบ่ได้เข้ามา อ่าสองมื้อแล้วพี่น้องเลยเนาะโดยมื้อนี้ก็มานำกันคือเก่าเด้อพี่น้องเนาะอ่าบ่แสนบ่ต้าบ่จิตบ่คำเนาะพี่น้องเนาะห้าคนมื้อนี้เนาะ อ่าโดยพี่น้องเลย อ่าโธ่ฝนก็ตกพี่น้องเลยเนาะเพราะว่า ช่วงนี้ก็โอ้ยถนนหนทางเนาะพี่น้องเนาะการไปการมานี่ก็อ่าลำบากแน่นอนนึงพี่น้องเลย มื้อเช้านี่ซ่อนบ่าวแสนมาพี่น้องเลยบ่าวบุญเผยกันเนาะ โดยเกือบพาบ่าวแสนตกคลองพี่น้องเลย เพราะว่ารถมัน สะบัดนะแบบท้ายนะพี่น้องเลย บ่าวแสนเพิ่นว่า อ่าขอติดรถมานำแหน่เพิ่นว่ารถเพิ่น อ่าติดบ่ได้พี่น้องเลยเนาะยังเข้าห้านอยู่ตอนนี้เนาะโดย พี่น้องเลยเนาะบ่าวบุญเผยก็แบบว่า โอ้ย ก็ ยืมรถเพิ่นมาคือกันพี่น้องเลยเนาะโดยยืมรถน้องชายมาคือกันบ่าวบุญเผยยังอ่าบ่มีรถเทื่อเนาะพี่น้องเนาะโดยเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยจัก อ่าปีนี้จักสิหาเงินซื้อรถซื้อร่างได้อยู่บ่เนาะหาจังใดก็ เข้าไปติดตามรับชมนำกันเลยพี่น้องเอ้ยโดยไปครับพี่น้องเข้ามาฮอดแล้วพี่น้องบ่ที่ว่า มันเพิ่นใช้มื้อนั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ น้ำทะลุทางไป ลงพุ่นเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าทางปิแตะนั่นน่ะแปะกับถนนพี่น้องเอ้ย อึ๊บอ๋อเปื้อนแท้เนาะ โอ้ลักหัวเพิ่น ที่ว่าน้องนุ่งเพิ่นสั่งมา ใส่ทั้งหน้าหน้าบ้านนี่นะพี่น้องเนาะ โอ้เนาะอ้อมเดินเพิ่นไว้นะพี่น้องเลย โดยโดยโดย โอ้ฮาว ฮาวหัวเพิ่นก็ อ่ามาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อืม จากลำเด้นี่เนาะ สิหลายอยู่ดอกพี่น้องเลย โดยโดย นี่เป็นห้อง เลื่อนก็แบบฝนตกมาดุเรื่อยก็แซะได้พี่น้องเลยเนาะเปื้อน โอ้เสียแบบ อ่าต่อไม้ต่อตอกนี่นะพี่น้องเพราะว่า เพิ่นมาบุกเบิกใหม่อยู่ใหม่ก็คือยังมีต่อมีหยังอยู่เนาะ อืม ตัวนี้ก็ยังแบบ ยังบ่ออกได้พี่น้องได้ต่อนี่เนาะ บังต๊อบเพิ่นนี่เนาะ ทางน้องนุ่งเพิ่นอยู่อยู่บ่เนาะเพิ่นเงียบแท้มื้อนี้ โดยสบายดีแล้วน้องนุ่ง
โดยสบายด
อยู่อียู่เนาะโอ้สบายดีสบายดี
โดย
เพียงได้คืออยู่ผู้เดียวมื้อนี้ ไปไสเบิดแหละ
เอื้อยอยู่เรือน
อยู่เฮือน โอ้โดยโดย
โดย
คือแบบมิดอิ่มชิมอยู่พี่น้องเลยเนาะทางน้องนุ่งเพิ่นอยู่อยู่ว่าซั่นเนาะ โอ้กินข้าวแล้วบ่น้อง
ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยง
ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยง
โดย
โอ้แต่ยังกินแท้มื้อนี้
ยังบ่รู้
ยังบ่ฮู้
โดย
โอ้
หน่อไม้ก็บ่ได้เอา
โอ
บ่ได้ไป้เอาซ้ำ
นี่ใดก็
ว่าหน่อไม้ก็บ่ได้ไปเอาซ้ำ
โอ้หน่อไม้ก็บ่ได้ไปหาทำมื้อนี้เนาะ
โดย
อืมฝนตกเนาะน้อง
ไปหาก็บ่มีเพราะไปหาก็บ่มีเนาะ เพราะว่าน้องน้องเดือนเอาแล้ว
บ่มี โอ้โดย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  อ๋อตอนนี้ละหัวของเราเราสิสั่งมื้อนั้นมาแล้วบ่ว่าแสนทางมา
โดยมาแล้ว
มาแล้ว
โดย
โอ้จักลักเพิ่นเอามาวันนี้
เก้าสาม
ยี่สิบสาม
โดย
โอ้ฮาวเลยจ้ะ
สิบสี่
สิบสี่
โดย
โอ้น้องว่ากล้าพ่อบ่ทางนั้น
พออยู่
พออยู่เนาะ
โดย
อ๋อตอนนี้คือพังพังไปนำได้บ่
น้องว่าบ่พังก็ได้
ฮะ
เสริมเสริมให้ซื่อ
แบบให้เฮาเสริมไปเลยบ่โอ
โดย
้ เสริมหม่องที่ว่ามันห่างเนาะน้องเนาะ
โดย
อืมโดยโดยโดย ทางน้องไหนเพิ่นก็บ่ได้อยู่มื้อนี้เนาะ
โดย
อยู่บ้านบ่
แม่น
โอ้โดยโดย อยู่ทางน้องนุ่งผู้เดียวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ อ่าเสริมรักหัวไปเนาะ บอกแป๊กๆอยู่เพิ่นก็ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย อืม อ่าที่ว่าแบบฮาวเฮาบ่ได้มากเอาบ่ฮาวตัวเนาะ แบบเสริมเลยบ่
โดย
โอ้โดยโดยโดย ทางหลังนี่คือเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อืม เมื่อคืนนี้นอนนอนกับไผน้องแหนออกมานอนทุกมื้อบ่
บ่ บ่ได้นอนซ้ำเมื่อคืนนี้
เอ้าน้องนอนผู้เดียว
บ่ น้องนอนอยู่เรือน
อ๋อเขามานอนอยู่ในเฮือนบ้านพุ่น
โดย ออกมื้อเช้านี้
อ๋อ เฮาแบบเครื่องไปหยังเฮาก็ป้าไปซี่เลยบ่
บ่ ไปพักนำน้าสาว
บ่ไปป้าไปพุ่น
โดย
โอ้โดยโดยโดย บางมื้อก็นอนถ้าน้องแหนมาเนาะ
โดย
โอ้ และพี่น้องเอ้ย ยันว่านอนทุกทุกมื้อทุกวันนะพี่น้องเนาะ โอ้ เพื่อนน้องนุ่งนี่คือแบบแบบเพื่อนแบบใด แบบอยู่นำแบบ แบบเพื่อนของน้องเองเลยบ่
บ่น้องปู่ย่า
ทำปูนยา
โดย
โอ้เพราะว่าอยู่นำเพิ่น
โดย
อืมโดยโดยโดย แบบ ทางเอ้ยนาน้องแหน่เพิ่นก็อยู่ร่วมกันนั่นแหละ
โดย
โอ้โดยโดยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตอนนี้เป็นอ่า ของน้องนุ่งเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าออกมาอยู่ใหม่ แต่ก็ว่ายังอยู่อยู่เพื่อนพุ่นอยู่เที่ยวไปเที่ยวมา
โดย โดย
โอ้โดยโดย อืม แต่ทางน้องเสริมแล้วหรือบ่ ยัง
ยัง
ยังอยู่
โดย
โอ้ยังเสริมไปอยู่พี่น้องเลย โอ้ ยังบ่ทันเนาะ อืมเพิ่นมาส่งได้หลายมื้อแล้วบ่
เมื่อวานนี้
มื้อวานนี้
โดย
โอ้ แล้ววานนี้ฝนตกแห้งบ่
แฮง
แห้งเนาะ โอ้ โดยโดย วันนี้น้องนุ่งเพิ่นว่ายังบ่ฮู้แนวกินอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนเที่ยงเนาะบ่าวก็บ่ได้ซื้อแนวมาตอนมาฝากช้ำมื้อนี้ พู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะสิชวนน้องเพิ่นพู้นแหละไปอ่ากินน้ำน้องเดือนพู้นแหละ น้องเดือนเพิ่นหาเฮ็ดขาวได้มื้อนี้
โดย
โดยโดย อืม ยี่สิบสามลักเนาะทั้งทั้งรวมทั้งทั้งทั้งตัวเก่าด้วยบ่ คือได้ได
บ่ เพิ่นเอามาให้ เพิ่นแถม
พอเพิ่น เพิ่นแถม
สามหลัก
สามลักโอ
โดย
้
นอกจากนั้นสามหลัก
โอ้โดยโดยโดย แต่ทั้งห้าวนั้น หาน้องสั่งแบบคนใหม่บ่คือแบบมันผู้เก่า
คนเก่าบอกว่า
คนเก่า
น้องว่าสิเป็นคนแต่ว่า เลาเอามาก่อน
อ๋อเรามาก่อน
โดย
โดยโดย
เลยว่าเอาเลย
อ๋อมันมันแบบมันใช้ได้อยู่งามอยู่ก็เอาเลย
โดย
โอ้โดยโดยโดย อืม ตอนนี้ก็ข้างนอกเพิ่นก็ยังแบบ ยังเอาออกบ่ได้อยู่พี่น้องเนาะเพราะว่าไม้ลายเนาะ
โดย
อืม แบบทั้งแบบพ่อแม่ก็เพิ่นไปเฮ็ดหยังคุมื้อน่ะ ของน้องอะนะ แบบอยู่นาบ่
บ่ พ่ออยู่เรือนแม่ไปนา
พ่อเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดอาชีพหยังก็
กอง
ฮะ
กอง
ก่อเรือน
กอง กองอยู่ในวัดนาง
พ่อเพิ่นนะ
โดย
เป็นหยังคือว่ากองกองไปได้วะ บ่าวเผยก็งงเลยพี่น้องไอ้กอง
เฮ็ดกองอยู่ในวัดอันนี้
โอ้เฮ็ดกอง
โดย
โอ้เฮ็ดกองอยู่ในวัด
โดย
โอ้เฮ็ดกองแบบกองเพลกองหยังเฮานี่บ่
โดย
โอ้เฮ็ดกองอยู่ในวัดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแม่ของน้องเพิ่นนี่ อ่าประจำคืออยู่นะ
โดย
อ๋อแบบเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ในนาลูกหญ้าลูกตองว่าซั่นบ่
โดย
โดยโดยโดย อืมแล้วทั้งน้องได้ออกไปอยู่บ่ล่ะ
ไปอยู่
ไปอยู่เนาะ โอ้ โดยโดยบางมือเพิ่นก็มาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ โดยโดยมา อ่า จอบมาเยี่ยมอยู่ว่าซั่นเนาะ อืม โดยโดยโดย ที่ว่าเนาะทั้งน้องเพิ่นมีผู้ใหญ่ผู้หยังซื้อ อ่าดินชื่อหยังให้ชี้ทั้งแม่เพิ่นก็ดีใจภูมิใจอยู่บ่
โดยดีใจ
โอ้ดีใจเพิ่นว่าเนาะ โดยโดย อืม ดีดีดีพี่น้องเลยเนาะ โอ้ทางพ่อเพิ่นแบบเฮ็ดกองอยู่ในวัด
โดย
โอ้ ไปพากระพึ่งเฮ็ดนี่บ่คือแบบว่าเฮ็ด
เฮ็ดตั้งแต่โดนแล้ว
แต่โดนแล้ว
โดย เดี๋ยวดำเนินก็เพิ่นเฮ็ดของ
อ๋อ
ขายและซื้อข้าวเอาไว้
หึ
ซื้อข้าวเอาไว้
เฮ็ดกองขาย
โดย
แล้วก็ซื้อข้าวมาไว้
โดย ย้านขาด
อ๋อ อืมทุกมื้อนี่ก็ซื้อข้าวบ่
โดย ก็ซื้ออยู่แต่ว่ามีผู้ใหญ่เพิ่น ซื้อมาให้ก็เลยว่าบางทีก็เอาไปเฮ็ดแนวอื่น
โอ้โดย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 
นะ
อืม โดยพี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องเพิ่นก็ อ่าบางเทื่อก็ซื้อข้าวอยู่เนาะซื้อข้าวกินพี่น้องเอ้ย อืมแบบน้อง อ่ามานี่แต่เมื่อบ้านนี่เที่ยวไปเที่ยวมาที่ ไดขี่รถบ่คือย่างมา
ย่างเอา
ย่างเอา
โดย
โอ้ย่างเช้าย่างแลงพี่น้องเอ้ย บางบางเทื่อก็บ่ได้นอนเนาะ มานอนอยู่บ้านก็ต้องย่างไกลเติบได้บ่น้องนี่
โดย โดย ไกล
โอ้ จากนี่เข้าไปหาบ้านนี่ได้บ่ลักหนึ่ง
ก็ได้อยู่นะ
ลักหนึ่งนะ
ได้
ได้เนาะ
โดย
โอ้ได้เพิ่นว่าเนาะ
ไกลเติบนะ
อืมได้เพิ่นว่าเนาะ โอ้ไล่ลักหนึ่งพี่น้องเอ้ย ถ้าว่า มีรถถีบเนาะพี่น้องเนาะก็คือสิไวอยู่เนาะน้องเนาะ
โดย
อันนี้ทั้งย่างไปแต่ก็ย่างมาเทื่อกับพี่น้องเลยเนาะ แบบเพิ่นย่างเมื่อสากพื้นสากไผ่อะนะพี่น้องเพราะว่าวงนี้ไผ่บ่มี
โดย
อ๋อสาก ไผ่โซลาร์เซลล์ก็คือบ่เห็นบัดนี้เพิ่นเอาเมื่อสากบ่
บ่ เป็น ในเรือนน้องเดือน
อ๋อเพิ่นน้องเดือนพุ่น
โดย
อ๋ออาเจ้ายังบ่มีบ่
มีแล้วแต่ว่า
แต่ว่าไปไว้พุ่น
โดย
โอ้ยฝากไว้พุ่นก่อน
โดย
เพราะว่าเมื่อคืนน้องๆเพิ่นบ่ได้บ่ได้นอนนี่เนาะพี่น้องเนาะ
โดย
นอนบ่ไล่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะฝนตก ผู้เพิ่นน่ะ เอาขังเอาหยังเอาฝ้า ผู้ฝนหัวได้พี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้โดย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 นอนบ่ได้เนาะ เออพี่น้องเอ้ยเนาะก็ลืมถามน้องๆเพิ่น ก็ได้ยินอ่า พอแซนว่าสั่งแบบ เสาบ่น้องบ่
โดย
อ๋อเสามาเฮ็ดเฮ็ดกระต๊อบนี่บ่
โดย
อ๋อสั่งตอนนี้คือสั่งมาแล้วเนาะ
โดย
แต่ว่ายังบ่ทันได้มา
โดย
อ๋อ สั่งเสามาเฮ็ดกระต๊อบพี่น้องเอ้ยให้น้องนุ่งใหม่เนาะ ให้มันดีกว่าตัวเก่านี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืมจักเสาเนาะ
หกบ่
หกเสา
โดย
โอ้มันก็ หกเสานี่ซ้ำเถียงหน้าบ่ได้นี่เนาะ
โดย
โอ้คักกว่านี้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ แบบเฮาเฮ็ดเป็นแบบช่วงเถียงเลยนะเนาะ
โดย
อืม สั่งสั่งคนในบ้านนี่บ่
แม่น
อ๋อ แล้วบัดนี้มื้อใดเพิ่นสิมาส่งให้บัดนี้
ก็บ่รู้
ยังบ่ฮู้
โดย
ถ้าเพิ่นหาได้เพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ
โดย
โอ้หกเสานี่เสาเพิ่นเพิ่นว่าเอาเสาเท่าใด
แสนหนึ่ง
เสาละแสน
โดย
โอ้เสาละแสนบ่ได้พี่น้องเอ้ย โดยโดยโดย แต่คือสิยาวเติบพี่น้องพี่น้องเนาะ เสาละแสน แบบเฮ็ดเถียงนาได้เลยนะบ่ง่ายๆอะพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้แบบเฮามา อ่าได้เสาแล้วหยังมาแล้วเฮาสิแบบ เฮ็ดแบบมีหลังกะสีมุงแค่เลยบ่
แม่น
โอ้โดยโดยโดย โอ้ทางบ่าวแสนเพิ่นได้สั่งเสามาให้ทางน้องแต่ว่า อ่าก็ยัง ยังบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ อืมโดยโดย ฮะดีใจกับน้องนุ่งเพิ่นพี่น้องเอ้ย อาจากกระต๊อบนี่จะได้เป็นนอนเป็นกระท่อมแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะ
โดย
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าตูบเลยพี่น้องเอ้ย ตูบ กระท่อมอีกแบบนึงเนาะ โดยโดยโดย โอ้ทางน้องนี่เพิ่นก็อยู่อยู่นะสบายดีน้องล่ะ โอ้เป็นหยังอะน่ะ
เอานะ
ยุงบ่ครบน่ะ โอ
แม่น
้เพิ่นบ่ได้เมื่อนำแม่เพิ่นบ่
บ่
อ๋อมาอยู่นำ น้าสาว
โดย
อ๋ออยู่นำน้องนุ่งพี่น้องเอ้ย กินข้าวแล้วบ่น้องล่ะ
ยังละ
ฮะ เพิ่นบ่ค่อยปากเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
จะอ้อยอันนั้น
ฮะ <laughs>
ยังบ่ได้กิน
เพิ่นยังยังบ่ปากว่าเนาะ มาแต่ละเทื่อเพิ่นก็ถามเพิ่นก็สบายดีอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยปากเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นยังบ่ลึงทั้งมาบุญเพยเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อ่ายังยังอยากอายๆอยู่ว่าซั่น โดยโดยโดย โดยเนาะอาชาน้องนุ่งไป ไปกินข้าว
โดย
ไปไปไปกินข้าวกับน้องเดือนมื้อใดเนาะเพราะว่าน้องเดือนเพิ่น หาได้ทั้งจิรอแล้วก็แล้วทั้งเฮ็ดเฮ็ดข่าวเนาะ เพิ่นไปหาหน่อไม้กับบ่าวจิตได้ข่าวมาพี่น้องเอ้ย
โดย
โดยโดยโดยอาจังใดก็ขอให้ทั้งน้องนุ่งเพิ่น อ่าสู้ๆเด้อน้องเด้อ
โดย
โดยดีใจกับน้องที่ว่าอ่ามีผู้ใหญ่สดซอยเข้ามาเนาะ โดยโดยโดยจังใดก็ดีใจน้ำน้องได้หลายเนาะ
โดย
โดยก็ขอให้ทั้งน้องเพิ่น อ่าได้เคลื่อนได้ชานเนาะที่กับน้องเดือนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
โดย
โดยโดยโดย เพิ่นก็แบบ ออกมาตลอดทุกมื้อเนาะน้องเนาะ
โดย
มาเผาดินเผารอนนี่เด้อพี่น้องเลยเนาะ น้ำก๊อกก็ได้แล้วเนาะโดยโดย จังหน่อยเพิ่นก็ได้ก็ได้กระต๊อบได้นี่เนาะ กระท่อมอะไรพี่น้องเลย ถ้าเพิ่นนอนอยู่นี่ก็คือสิบ่ได้ดอกพี่น้องเลยเบิ่งทั้งอันน่ะหลังคงหลังคาที่ว่า อ่าแพตอกแพตางเพิ่นนี่ชอดกระป้องกระแป้งบ่ได้เนาะ ถ้าฝนตกมานี่หัวอยู่บ่
โดยก็รู้อยู่
หัวอยู่เนาะ อ๋อคือสิหัวอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เบิ่งได้เนาะ อืมไปซะน้องไปน้องหิวข้าวเด้อเนาะ
โดย
น่าสิชีดอยู่เด้ออยากกินข้าวนี่เนาะโดยโดยว่าสบายดีเด้อน้องหล่าเด้อ
โดยสบายด
โดยสบายดี
ี
ไปไปไปทางน้องเพิ่นหิวข้าวเด้อฝนตกเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ย ยันเพราะว่ายันฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ อืมครึมๆเลยพี่น้องเอ้ยทั้งวัน เมื่อกี้นี่ก็ฝนตกลงมาครับพี่น้องพากันฮุบเข้าอยู่ทั้งเฮือนน้องเดือนเพิ่นเนาะ โอ้โดยโดยโดย อืมเอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็ อ่าถือว่าอ่าดีมุกดีใจครับทั้งน้องนุ่งเพิ่นเนาะที่ว่า อ่าได้รับหัวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่า วันนี้ก็ทั้งบ่าวแสนเพิ่นว่า อ่าได้สั่ง อ่าเสาพี่น้องเอ้ยเสาแบบ อ่าปลุกกระท่อมเนาะพี่น้องเนาะมาให้ทางน้องนุ่งเพิ่นแต่ว่าก็ยัง สั่งไปแล้วยังบ่มาส่งอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยจังใดก็อ่าไปติดตามกันคลิปหน้าเนาะเพราะว่าจักสิมามื้อใดพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยอาดีมุกดีใจที่ว่า ทางน้องนุ่งเพิ่น อ่าเสริมลักหัวทางหน้าบ้านเพิ่นก็ แล้วไปแล้วล้านหนึงเนาะพี่น้องเนาะโดย อ่ะก่อนอื่นก็ขอขอบมุกขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวบุญเผยดีเสมอมาเนาะพี่น้อง บ่าวบุญเผยก็สิขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนแล้วบัดนี้ อ่าไปติดตามกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเพราะว่า ฝนตกแล้วพี่น้องลงเม็ดแล้วเนาะโดย อ่าขอมุกขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณ ที่ติดตามกันตลอดมาต้นต้นจนจบพี่น้องเลยเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้อง อยู่ดีมีแห้งเนาะพี่น้องเนาะปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อพี่น้องเนาะไปทางใดมาทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อพี่น้องเนาะ โดยอาบ่าวบุญเผยมานี่ขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ซะก่อน มื้อหน้าหรือว่ามื้อต่อไปหรือว่าคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะไปติดตามกับช่องบ่าวบุญเผยใหม่เด้อพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ บ่าวบุญเผยขอกล่าวคำว่า สบายดีและสวัสดีเด้อบ๊ายบาย